จริงๆแล้วเราสองคนนี้เริ่มต้นจากการรู้จักกันได้ยังไงนะครับ
ถ้าจะรู้จักกันก็น่าจะเป็นจากนุ่นกับพี่สาย
เออใช่
ถูกไหมเพราะว่านุ่นกับพี่สายเขา
ใช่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 
connect กันก่อนตั้งแต่ที่พี่สายเขาชวนนุ่นเพื่อที่จะมาดูแลนุ่นก่อนตอนที่เราอยากมีข่าวออกว่าเราอยากที่จะมีลูกมีนู่นนี่นั่นพี่สายเขาก็เลยติดต่อมาติดต่อกับทางนุ่นมา
ที่ไปสุพรรณตอนนั้น อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็ถึงมี
อืม
introduction เริ่มมีไผ่เริ่มมี
เออใช่ไหมเริ่มตอนนั้นเราเริ่มรู้จักครึ่งวันแรกอ่ะเชื่อเปล่าว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะกับการที่ได้เจอซูเปอร์สตาร์แบบระดับประเทศเออ
หมอนั้น ทำ อันแน่ อันแน่อันแน่
คือแบบตอนนั้นเรารู้สึกว่าตัวเองแบบ นี่คือคนที่เราเห็นตั้งแต่อายุแบบ
อ่า <laughs> อ่าได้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 
<laughs> เออ เออคือตอนนั้นน่ะ ถ้าตอนที่พี่แบบแรปเตอร์นี่ผมอายุเท่าไหร่วะผมน่าจะประมาณ
เรา
5-6 ขวบอะพี่
ถ้าแรปเตอร์อัลบั้มแรกก็11
ใช่ป่ะพี่เข้าวงการตอน ผมอะอาจจะไม่ได้แบบ peak ตอนที่แบบได้เห็นพี่ตอนแบบอยู่บน stage เยอะๆแต่ผมอะมาแบบรู้จักพี่ผ่านสื่อจริงๆน่าจะเป็นพวกแบบละคร
อืม อ่า
แล้วก็การเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นอะวันที่เจอครั้งแรกนี่ก็แบบทำตัวยากเหมือนกันนะ